สวัสดีครับ ในวันที่ฝนตก เราออกไปไหนไม่ได้นะครับผม แล้วก็โควิดระบาดมากเหลือเกินครับช่วงนี้ เราจึงจะพามาทำนะครับ กาแฟนะครับผมเป็นสูตรโบราณนะครับ กาแฟโบราณหวานมันเข้มข้นนะครับผมทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยเชิญครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมกาแฟนะครับ ใส่ในถุงชักนะครับผม8ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะครับผม4แก้วตวงครับ แล้วก็ชักเขานะครับผม ใช้ถุงชักแบบกาแฟโบราณนะฮะชักขึ้นชักลงก็ประมาณ 4-5 ครั้ง เสร็จเรียบร้อยก็พักเขาไว้นะครับผม วันนี้เราจะมาทำโอเลี้ยงก่อนนะครับผมโอเลี้ยงสูตร หวานอร่อยแล้วก็เข้มข้นนะครับ ใช้น้ำตาล3ช้อนครับผม เสร็จแล้วเราก็เท น้ำกาแฟที่เราชักไว้นะครับ โอเลี้ยงนี่ก็ทำมาจากกาแฟโบราณนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้แก้ว 22 ออนซ์พร้อมกับน้ำแข็งครับ เทน้ำโอเลี้ยงที่เราทำไว้นะครับ ใส่เข้าไปในแก้วเลยนะครับ โอเลี้ยงทำง่ายๆครับผม ง่ายมากเลยครับ แต่อร่อยมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือว่า ทำรับทานที่บ้านนะครับผมเรียบร้อยนะครับ สูตรโอเลี้ยงก็เสร็จเรียบร้อยต่อมาเราก็จะมาทำกาแฟโบราณนะครับ สูตรเข้มข้นหวานมันแล้วก็ สูตรนี้ อร่อยมากเลยครับ การันตีได้จากทางร้านเรานะครับ ส่วนผสมก็มีน้ำตาล1ช้อนนะครับผม แล้วก็ นมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมจืด 40 ml เหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยคนส่วนประกอบให้เข้ากัน แล้วก็เติมด้วยกาแฟโบราณครับผม เทลงไปในแก้วแล้วก็ ส่วนประกอบ ส่วนผสมนะครับผมก็จะอยู่ที่6ออนซ์นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เคล็ดลับง่ายๆทำให้กาแฟหวานมันเข้มข้นครับผม โรยนมจืดด้านบนเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่กาแฟที่เราชงไว้เลยครับ กาแฟโบราณสูตรเข้มข้นหวานมัน เรียบร้อยครับผมสูตร 22 ออนซ์เรามาดูกันเลย โอ้โห สีสันน่ารับประทานครับ การันตีความอร่อย 100% ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือรับประทานที่บ้านได้นะครับผม เป็นสูตรง่ายๆ แต่ก็อร่อยมากๆครับ เคล็ดลับนะครับทางร้านเรามาเปิดเผยวันนี้ ต่อมาเราก็จะมาทำสูตรถุงครับผม สูตรถุงกระดาษก็ขายดีเหมือนกันนะครับ เราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่2ช้อนตวงครับ นมข้นจืด 40 ml ครับผม ขาดไม่ได้นะครับ นมข้นหวานอยู่ที่ 45 ml เลยนะครับ สูตรถุงก็จะเพิ่มความหวานความมันความเข้มเข้าไปอีกครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยน้ำกาแฟโบราณเหมือนเดิมครับ อยู่ที่8ออนครับผมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันอยู่ที่8ออนนะครับ แล้วก็ตีกาแฟให้เข้ากันเลยนะครับผมสูตรถุง ก็ อัน เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เตรียมน้ำแข็ง ใส่ถุงนะครับผมอยู่ที่ขนาด7x11นะครับไฮเดน ครับใส่น้ำแข็งก็ประมาณอย่า พอดีนะครับอย่าให้เต็มถุงมากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยนมด้านบนเหมือนเดิมครับ ทำการรัดหนังยางนะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ทั้ง3สูตรเลยนะครับ ง่ายๆอีกแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง3สูตรเลยนะครับวันนี้ในวันที่ฝนตกเรามาทำกาแฟโบราณนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากหาอาชีพเสริม confirm ว่าอร่อยจริงๆสวัสดีครับ